ประธานาธิบดีสหรัฐเพิ่งสั่งย้ายเคลื่อนที่เรือดำน้ำนิวเคลียร์นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่เช้านี้ในสื่อทุกสำนักเหมือนเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเมดเวเดฟกับปูตินประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยออกคำสั่งซึ่งมีผลทำให้คนนั้นตกอกตกใจเช้าวันนี้ ความที่ทรัมป์ต้องการเอาจริงในการส่งสัญญาณไปที่ปูตินและส่งสัญญาณไปที่เมดเวเดฟหรือแค่ทรัมป์เขาเล่นละครโชว์หรือเอาจริงคือดมิทรีเมดเวเดฟไม่ควรที่จะมากวนประสาทในโซเชียลมีเดียตั้งแต่แรกแต่ว่าทรัมป์ redeploy คำนี้แปลว่าสั่งเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำใช่ไหมฮะ redeploy ก็แปลได้หลายอย่าง เตรียมใช้สั่งเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำไปสู่สถานที่ซึ่งอาจจะมีความพร้อมในการปฏิบัติการ คือเมดเวเดฟเนี่ยเป็นรองเป็นคนซึ่งช่วยงานสำหรับประธานาธิบดีปูตินอยู่นะครับหลายเรื่อง แต่ว่าเมดเวเดฟบังเอิญดำรงตำแหน่งในหน่วยงาน ซึ่งเทียบเท่าสภาความมั่นคง แล้วก็เป็นเบอร์2เป็นรองนะฮะเป็นรองประธานมั้งนะฮะทรัมป์เนี่ยเขาโพสต์ใน Truth Social ว่าอดีตนายกอดีตประธานาธิบดีรัสเซียคนนี้มีท่าทีในโซเชียลมีเดียซึ่งถือว่าเป็นความพยายามในการยั่วยุ highly provocative ผมสั่งการให้เรือดำน้ำนิวเคลียร์เนี่ยได้รับการไปเตรียมการ position อยู่ในที่ที่เหมาะสมในภูมิภาค แค่เป็นเพียงเผื่อ just in case เผื่อในกรณีที่การใช้คำพูดแสดงท่าทีของอดีตประธานาธิบดีรัสเซีย แต่ว่าเป็นอดีตประธานาธิบดีที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาปูตินโดยตรงเลยนะฮะ เป็นเด็กสร้างของปูตินเลยอะเผื่อถ้าเกิด foolish and inflammatory statement เป็นมากไปกว่าแค่เสียงบ่นนะฮะ ทรัมป์บอกว่าคำพูดซึ่งใช้สำคัญ และบางครั้งอาจจะนำไปสู่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ คราวนี้ดมิทรีเมดเวเดฟทำอะไรจนทำให้ทรัมป์เนี่ยจะต้องไม่พอใจเมดเวเดฟเนี่ยชอบใช้ Twitter นะครับ แล้วก็เมดเวเดฟก็จะโพสต์ใน Twitter โจมตีประเทศในโลกตะวันตก แต่ว่าก็ไม่ใช่ปกติจะใช้ Twitter โจมตีทรัมป์นะฮะเขาจะโพสต์คอมเมนต์บ่อยๆ แล้วพอทรัมป์เนี่ยเขาร่นระยะเวลาที่จะให้รัสเซียในการหยุดยิงในยูเครนลงมาเหลือ 50 วันเนี่ยซึ่งผมยังจำได้ว่าอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ทรัมป์เขาโชว์อยู่ว่าเขาพร้อมรุกกับรัสเซีย แต่ว่าหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอาจริงหรือเปล่าเนี่ยเมดเวเดฟเขาเขียนว่าทรัมป์เนี่ย playing ultimatum game ทำเป็นเหมือนขู่รัสเซีย 50 วัน 10 วัน ทรัมป์ควรจะไม่ลืม 2 ประการ 2 ประเด็นนะอันนี้คือพูดง่ายๆคือเมดเวเดฟเขาทำเป็นคุยกับทรัมป์ในโซเชียลนะฮะรัสเซียไม่ใช่อิสราเอลไม่ใช่อิหร่าน ไม่ได้มีหน้าที่ทำตามการข่มขู่ของสหรัฐนะฮะแล้วก็การข่มขู่จากสหรัฐที่มาบังคับให้ทำนู่นทำนี่ each ultimatum เนี่ยมันเป็นภัยคุกคามแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่การมีสงครามกับรัสเซีย นี่ไงคำพูดของเมดเวเดฟเนี่ยขู่ทรัมป์ว่าอย่าเป็นเหมือนโจไบเดนแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าไอ้การขู่แบบนี้มันนำไปสู่สงครามได้ ไม่ใช่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะแต่ว่าเป็นสงครามกับสหรัฐอะ with his own country นะฮะ แล้วเสร็จแล้วทรัมป์ก็ซัดกลับมาด้วยอันนี้นะฮะอันนี้เป็นประเด็นใหญ่คราวนี้ทำไงอ่ะคือมันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมทรัมป์พยายามที่จะแสดงท่าทีว่าให้ตกลงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรอบนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมปล่อยให้อดีตประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งเป็นเบอร์2ในสภาความมั่นคงในปัจจุบัน แล้วก็เป็นเด็กสร้างของปูตินเนี่ยมากล่าวหาสหรัฐมาข่มขู่ว่าเฮ้ยอย่ามาพูดแบบนู้นแบบนี้ จริงๆทรัมป์เขาให้เวลาปูตินมากทีเดียว ถ้าจะมองในภาพรวมแบบที่เกรงอกเกรงใจอย่างสุดขั้วแต่ว่าอย่างไรก็ดีเมื่อเมดเวเดฟใช้ภาษาโดยตรงไปที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าทรัมป์แค่บอกว่าเฮ้ยนี่มันคุณไม่ใช่ปูตินอย่ามาใช้ภาษาแบบนี้กับผม หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าทรัมป์เอาจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐสั่งเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์ทีนี้การสั่งเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์2ลำเนี่ยไปประจำการในภูมิภาคที่เหมาะสมเนี่ยมันเป็นการกระทำเพื่อตอบโต้คำพูดของดมิทรี เมดเวเดฟซึ่งบังเอิญดมิทรีเนี่ยเขาได้กล่าวอ้างอิงระบบตอบโต้นิวเคลียร์ที่ทางรัสเซียมีอยู่มาตั้งแต่สมัยของสหภาพโซเวียตแล้วนะฮะในการวิจารณ์คำพูดของทรัมป์ใน Truth Social จำนวนที่มีการสั่งย้ายในรอบนี้เป็นเรือดำน้ำนิวเคลียร์ทั้งหมด 2 ลำนะครับสถานีปลายทางเนี่ยก็ไม่ได้เปิดเผยทรัมป์ระบุว่าเป็นการย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปสู่ภูมิภาคที่เหมาะสม ซึ่งก็น่าจะเป็นไม่อาร์กติกก็ยุโรปตะวันออกนะฮะตอบโต้คำพูดของเมดเวเดฟคราวนี้ก็แสดงว่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียก็อาจจะไม่ได้มีการสนทนาแบบฮอตไลน์อะไรเท่าที่คนนั้นคาดหวังเพื่อให้ยุติสงครามยูเครนไปไปมาๆสหรัฐอเมริกากับรัสเซียก็คุยกันไม่รู้เรื่องทั้งที่มันเป็นความคาดหวังของประชาชนอเมริกันพอสมควรว่าทรัมป์เนี่ยจะคุยกับปูตินรู้เรื่อง แต่การเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำของสหรัฐมันเป็นข้อมูลลับสูงนะครับแม้ทรัมป์จะเปิดเผยการเคลื่อนย้ายเนี่ยเอาไว้ใช้ในการเป็นวาทกรรมในการข่มขู่รัสเซียเนี่ยแต่ว่าไม่มีการเปิดเผยรุ่นของเรือแล้วก็ไม่บอกว่าส่งไปที่ไหนแต่นี่เป็นประเด็นใหญ่เช้าวันนี้ แล้วก็ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งระดับโลกซึ่งมีอยู่เนี่ยเอาจริงแล้วถ้าคุณมองว่าสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะรบกับจีนในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยด้วยการเตรียมการมาทำข้อตกลงในการใช้ฐานทัพในภูมิภาคนี้อย่างรอบด้านเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ ถ้าจะเป็นไปได้สหรัฐอเมริกาต้องใช้วิธีการรับมือกับการที่ให้รัสเซียเนี่ยไปมีจุดมุ่งเน้นหรือโฟกัสกับความขัดแย้งในยูเครน แล้วก็ในกรณีของตะวันออกกลาง โดยที่รัสเซียหรือแม้กระทั่งอิหร่านที่ต้องรับมือกับอิสราเอลอยู่เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดสหรัฐอเมริกาเดินเกมเข้ามามีบทบาทในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะฮะแล้วก็ในทะเลจีนใต้มากขึ้นอย่างเข้มข้น โดยที่มีการปะทะกันจริงกับจีนในกรณีของไต้หวันสหรัฐอเมริกาไม่สามารถรับมือจากภัยคุกคามจากรัสเซียได้พร้อมๆกับที่คุกคามจีนนะเพราะฉะนั้นทรัมป์ต้องหาอะไรให้รัสเซียทำ ในเวลาที่สหรัฐอยากที่จะคุกคามอีกมหาอำนาจหนึ่งในเอเชียตะวันออกสหรัฐอเมริกามีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อยู่ 71 ลำ ส่วนรัสเซียมีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อยู่ 54 ลำนะฮะตามรายงานของ Army Recognition เมื่อเดือนกรกฎาคม 2023 เรือดำน้ำของสหรัฐทั้งหมดเนี่ยที่เป็นประเภท nuclear submarine มีมากกว่ารัสเซียมีอยู่ 71 ลำ ซึ่งทุกลำเนี่ยใช้พลังงานนิวเคลียร์ทั้งหมดแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลัก SSBN ก็คือเรือดำน้ำติดขีปนาวุธ Ballistic Missile ข้ามทวีปได้ อันนี้มี 14 ลำเขาเรียกว่าชั้นโอไฮโอแล้วก็ภารกิจในการป้องปรามนิวเคลียร์เป็นหนึ่งใน 3 ขาของ nuclear triad ของสหรัฐด้วยนะฮะ อย่าลืมว่า nuclear submarine ค่อนข้างสำคัญหากมีสงครามระดับโลกจริง ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียอดีตนายกรัฐมนตรี แต่ว่ารองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซียดมิทรีเมดเวเดฟเนี่ยออกมาใช้โซเชียลมีเดียในการตำหนิประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐก็เลยตอบโต้ด้วยการย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์ย้ายที่นะฮะอันนี้เป็นประเด็นใหญ่เช้าวันนี้นะครับในสื่อแทบจะทุกสำนักนะครับ SSBN ของสหรัฐซึ่งมีอยู่ 14 ลำเนี่ยสามารถบรรทุกขีปนาวุธประเภท Trident 2D5 ได้สูงสุด 20 ลูกต่อ 1 ลำนะฮะเอาจริงๆทั้งหมดนี้ที่มีอยู่มันใช้เรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำเดียวก็เอาอยู่แล้ว ถ้าจำเป็นต้องใช้ถ้าเกิดมัน work คือมันไม่ต้องมีเยอะขนาดนั้นนะครับ อย่างไรก็ดีเรือดำน้ำติดขีปนาวุธประเภท Guided Missile Submarine อันนี้ SSGN ก็มีอีก อันนี้มีอยู่ 4 ลำนะฮะ ซึ่งมีภารกิจในการยิงขีปนาวุธ Tomahawk ได้มากกว่า 150 ลูกต่อลำนะฮะ แล้วก็ SSGN ซึ่งสหรัฐอเมริกามีอยู่ 4 ลำเนี่ยสนับสนุนปฏิบัติภารกิจพิเศษของหน่วยซีลของทัพเรือหรือนาวิกโยธินได้แล้วก็ยังมีเรือดำน้ำโจมตีนะครับเป็น Fast Attack Submarine นะครับ SSGN Fast Attack Submarine อันนี้มีอยู่ 53 ลำนี้เยอะมากของสหรัฐนะครับเขาเรียกว่าเป็นชั้นเวอร์จิเนียก็ตั้งชื่อตามมลรัฐอีกนะฮะชั้นเวอร์จิเนีย 22 ลำนะครับชั้นลอสแอนเจลิสเนี่ย24 ลำ แล้วก็ชั้นซีวูฟ3ลำนะครับซึ่งถ้าเป็น SSN เนี่ยมีหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำแล้วก็ต่อต้านเรือผิวน้ำข่าวกรองลาดตระเวนสนับสนุนหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับรัสเซียมีเรือดำน้ำนิวเคลียร์อยู่ 54 ลำ จากเรือดำน้ำทั้งหมด 79 ลำ แบ่งออกเป็นประเภทเรือบรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีปได้อยู่ 14 ลำ ที่เป็นประเภทก็เรียก Borei Class แล้วก็ Delta 3 Delta 4 ส่วนเรือติดขีปนาวุธนำวิถีเนี่ยมีอยู่ 14 ลำ ซึ่งประกอบไปด้วยเรือออสการ์2 Class แล้วก็ยาเซน Class อันนี้เป็น SSGN นะฮะ เพราะฉะนั้นที่เป็น SSBN บรรทุกขีปนาวุธข้ามทวีปได้อันนั้น 14 ลำ ที่เป็นติดขีปนาวุธนำวิถีได้อันนี้มีอยู่ 13 ลำ อันนี้เป็น SSGN ส่วน SSN เนี่ยเป็นเรือโจมตีแบบนิวเคลียร์อันนี้มีอยู่ 16 ลำ อันนี้แยกจากไอ้54 ทั้งหมดนะฮะ ไอ้ประเภทเรือโจมตีแบบนิวเคลียร์ได้ก็จะเป็น 16 ลำ ซึ่งอันนี้ประกอบไปด้วย Akula Class แล้วก็ Sierra Class เสร็จแล้วก็มีเรือพิเศษอีกนะฮะ 10 ลำสำหรับปฏิบัติการเฉพาะทางนะฮะ เช่นเป็นโครงการซึ่งเอาไว้ใช้ยิงขีปนาวุธ Poseidon นะครับ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งซึ่งเป็นแบบเฉพาะตัวนะฮะทีนี้มันก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ subcategory ว่ารัสเซียวางแผนสร้างเรือใหม่อีกหลายลำก่อนปี 2030 นะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับที่สามารถบรรทุกตอร์ปิโดแบบโพไซดอนได้ หรืออะไรแบบนี้นะฮะเขาเตรียมสร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์อีก ก็ในปัจจุบันเนี่ยญี่ปุ่นก็มีฐานทัพสหรัฐมากที่สุดนะครับในภูมิภาคมีอยู่ 14 แห่ง แต่ที่ดังที่สุดก็คือโอกานาวานะฮะเอาจริงแล้วสหรัฐอเมริกาก็มีกวมซึ่งเป็นดินแดนของสหรัฐไปแล้วด้วยซ้ำไปในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับมีฐานทัพอากาศ และก็กองทัพเรือซึ่งใช้ Andersen Air Base นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยข้อตกลง EDCA ก็คือมีฐานทัพทั้งหมด 9 แห่ง เกาหลีใต้มีฐานทัพสหรัฐจำนวน 8 แห่งไอสิ่งที่ตลกก็คือว่าอย่างเกาหลีใต้ที่อุตส่าห์มีฐานทัพให้ ก็ยังโดนหาเรื่องเรื่องข้อตกลงการค้านะครับโดยที่ทำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งญี่ปุ่นก็โดนหาเรื่อง จริง ๆ ต้องขึ้นภาษีสำหรับกวมด้วยนะฮะใช่ไหมตามแผนทรัมป์ใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าก็มีข้อตกลงต่างๆ เหล่านี้นะครับซึ่งจำนวนบุคลากรของสหรัฐในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยที่มาประจำการรวมกันไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้กวมฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็มีอยู่ประมาณ 127,500 คนนะฮะถ้าดูฐานในตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปจริงเยอะกว่า ไป RT หน่อยไหมดูว่าปฏิกิริยารัสเซียเป็นเช่นไร Trump deploys nuclear subs in response to Medvedev tweet นะรัสเซียอาจจะเป็นละครก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เป็นผมก็ไม่รู้เว้ยแต่ว่ามันดูค่อนข้างจริงจังน่ากังวล Euronews นะครับ เรื่องใหญ่แน่นอน Trump order two nuclear submarines moved near Russia ย้ายไปประจำการที่ไหน ผมไม่แน่ใจแต่ว่า เอาง่ายๆคือปูตินเนี่ย ถ้าไม่ตอบโต้ด้วยการเตรียมความพร้อมด้านเรือรบนิวเคลียร์ภายในวันนี้ ก็จะถือว่าปูตินเสียหน้า คือนี่เป็นปัญหาเหมือนกันฮะคือมันเป็นได้หลายทฤษฎีณเวลานี้ ปูตินกับทรัมป์คุยกัน แล้วทรัมป์แค่ไม่พอใจที่เมดเวเดฟเนี่ยซึ่งอยู่ต่ำกว่าทรัมป์เนี่ยดันมาทวีตพาดพิงคนซึ่งมีตำแหน่งสูงกว่าในอีกประเทศหนึ่ง แล้วปูตินก็เตือนเมดเวเดฟว่าเฮ้ยถ้าจะด่าประธานาธิบดีให้ผมด่า ไม่ใช่คุณเพราะคุณเป็นรองของผม คือถ้าเป็นแค่นั้นก็ดี แต่ว่าถ้าเกิดนี่เป็นกรณีที่ทรัมป์กับปูตินไม่ได้อยู่ในฝ่ายเดียวกัน คือถ้าทรัมป์และปูตินอยู่ในฝ่ายเดียวกัน แล้วไม่ได้มีสถานการณ์ที่น่ากังวลในเชิงความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ เอาจริงอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิดปูตินไม่ได้สนทนากับทรัมป์เลย แล้วก็ไม่ได้มองว่าทรัมป์เป็น asset คือถ้าปูตินไม่ได้มองว่าทรัมป์เป็นคนเลื่อมใสรัสเซียปูตินแบบอยากช่วยงานอะไรเงี้ยถ้าปูตินไม่ได้มองเช่นนั้น แล้วปูตินไม่พอใจอย่างสูงปูตินก็คงจะสั่งเคลื่อนย้ายเรือรบเรือดำน้ำนิวเคลียร์เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการทำเป็นเหมือนจะโจมตีสหรัฐ แต่ว่าก็ต้องบอกท่านผู้ชมนะเหตุการณ์น่าตื่นเต้นแบบนี้เนี่ยในยุคสงครามเย็นเนี่ยตั้งแต่ 1945 มาจนถึง 1991อ่ะเป็นเวลา 46 ปีเนี่ยมันก็มีแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะฮะเพราะฉะนั้นก็อาจจะแค่ตื่นเต้นแต่ไม่ได้เห็นการปะทะกันจริงนะครับ แต่ว่ามันเสริมประเด็นเข้ามาให้เราได้มีโอกาสพิจารณาไงว่าเฮ้ยตอนนี้มันเกิดขึ้นอะไรในโลกของเราณเวลานี้นะครับ ผมก็จะรายงานไปเรื่อยฮะหลังจากที่ผ่านมาตอนนี้มันไปโฟกัสกันที่กัมพูชากับไทยใช่ไหมฮะแต่ว่าไปไปมาๆถ้าโฟกัสมาอยู่ที่ความขัดแย้งสงครามระดับโลกก็เอาจริงๆ พูดตามตรงมันดีไปอีกแบบ เพราะว่าอย่างน้อยไม่ได้มีทหารไทยต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ทำไมผมพูดเช่นนั้น เพราะว่าผมไม่ได้มองว่าความขัดแย้งระดับโลกเนี่ยไทยจำเป็นนักจำเป็นหนาต้องไปร่วมด้วยในรอบนี้ แต่ว่ามันอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เท่าที่มีการประเมิน แต่ว่ามันก็อาจจะมีวิธีหลีกเลี่ยงก็ได้ในรอบนี้พูดตามตรงเวลาที่เขาบอกว่าอย่าส่งลูกไปเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยนะฮะ หรืออย่าเรียนรัฐศาสตร์หางานทำไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตจริง ๆ ที่ผมรู้สึกว่าไอ้ความรู้ที่ได้ศึกษามาในสมัยที่เรียนรัฐศาสตร์เนี่ยเป็นประโยชน์ว่ะคือมันเป็นประโยชน์ต่องานแบบอย่างไม่เคยคาดคิดนะฮะซึ่งดีคือคุ้มที่อุตส่าห์เรียนหนังสือมา ไม่ใช่แค่ปริญญานะฮะ